ก็ ไม่ให้เชื่อศาสนาทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะศาสนาพุทธศาสนาวิญญาณอะไรก็ตามก็ ก็ไม่ให้เชื่อ
อืม
แล้วพระนี่ให้สึกหมด พระให้บังคับให้สึกหมด
อืม
เขาว่าพระเอาเปรียบคนอื่นบิณฑบาตเอา ข้าวกิน
อืม ให้พระให้สึกทั้งหมดเลยเหรอ
สึกเลยให้ไปช่วยทำงานแล้วก็ส่วนใหญ่นี่เอาวัดมาเป็นเรือนจำตรงนู้นก็เป็นเรือนจำครับ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งสังหาร เก่านะครับของชาวเขมรแดงและนี่คือ กะโหลก
หัวกะโหลกครับ
มนุษย์ ที่โดนฆ่าไป โอ้นี่มีประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้
มีเยอะจะเอากองข้างในข้างนอก
ทั้งหมดตอนนั้นตายกันกี่ล้านคน
ก็สามล้านคน
สามล้านคน ช่วงที่
ทั่วประเทศนะไม่ใช่ที่ที่เดียวอะ
เหรอ
มันทั่วประเทศ
ช่วงที่เขมรแดงปกครองอยู่นี่กี่ปีครับตอนนั้น
สามร้อย สามปีแปดเดือนยี่สิบวัน
สามปีแปดเดือนยี่สิบวันคนตายกันสามล้านคน ฝั่งนี้มีอะไรอันนี้ก็ใช่ อ๋อ กระดูก โอ้ โหเขมรแดงสมัยก่อน จับพระสึกหมดเลยอ๋อผมเพิ่งรู้นะครับ ก็อยู่เส้นทางจาก จากเสียมเรียบ จะไปทางนคร จะไปทางนครวัดนะครับก็ จะมีเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ให้ดูอยู่นะครับเป็นทุ่งสังหารอดีตทุ่งสังหารของเขมรแดงนะครับ
ยกประชาชนทั้งหมดอยู่ในเมืองให้มาอยู่ในชนบท เช่นเมืองพนมเปญในก่อนปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านี้จะมีประชากรอาศัยอยู่ข้างในประมาณหนึ่งล้านครึ่งครับ
อืม
แต่ในสมัยเขมรแดงนี่มีแค่เจ็ดสิบสี่คนเองอยู่ข้างใน
เจ็ดสิบสี่คน
ครับอยู่ข้างอยู่ในเมืองพนมเปญ
นั่นทำอะไรตรงนี้ทำอะไรเนี่ย ทรมาน
ชาวออสเตรเลียเขาใต้แล้วก็ไม่ได้เอาออกกับบวม ก็
พนมเปญเคยมีคนแค่เจ็ดสิบสี่คนในอดีต
ครับ
โอ้โหแล้ว
ในสมัยเขมรแดงก็เป็นเมืองลาง
แล้วนี่คือ
นักโทษครับ
นักโทษการเมือง
ครับ
ที่โดนทรมาน
ครับ เป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ลูกเขาในตู้เขมรแดงเขาจะเอาไปทบทิ้ง
อะไรนะฮะลูก
เอาลูกเอาทื่อแรกอ่ะทื่อทื่อคายใช่ไหมเอาไปทบน้ำต้นมะพร้าวต้นจำรี ใน Killing field เชียงเอกครับ
เอาอะไรเป็นทุบนะลูก
ลูกครับลูกเขมรแดงนี่เอา
เด็กเหรอ
เอาเด็กอาคาเด็กใช่ไหมมาทบ
เหรอ โหโหดเหี้ยมมากเลยนะ
โทษเหี้ยมาก
แล้วเด็กคนนี้เป็นใคร
นักโทษเหมือนกัน
เออ นี่รูปนี้ดังนี่รูปนี้เคยได้เห็นที่ไหน
อันนี้ Killing field ครับ
อืม
Killing field
ภาพมันไม่ชัดแล้วนะ น่าจะจัดให้ชัดๆเลยนะ
ครับ อันนี้มัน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 จะเสื่อม
แต่เอาเด็กไปทุบกับต้นมะพร้าวเหรอ
ตอนอ่าตอนจำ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 รีจำรี ไปกิ้งอ่ะกิ้งแบบเนี้ย มะพร้าวก็เหมือนกันต้นมะพร้าวถ้าไปที่อ่าทุ่งสังหารเชิงแอกไกลเขาก็จะเล่าบอกเรื่องเราที่เขมรแดงที่เอาไป
อ๋อ นี่ทุ่งสังหารนี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ไม่ย้าย
แบบเล็กๆ
ก็มันทั่วประเทศอ่ะ